สวัสดีครับ Vlog PP125 ประจำวันพฤหัสบดีที่ 30 เมษายน 2558 ครับ Don't judge a book by its cover หรือแปลเป็นไทยตรงๆได้ว่าอย่าตัดสินหนังสือจากหน้าปก ความหมายของสำนวนภาษาอังกฤษอันนี้นะครับก็ค่อนข้างจะตรงในลักษณะหนึ่งก็คือว่าอย่าตัดสินอะไรอย่าตัดสินใครจากรูปลักษณ์ภายนอกซะอย่างเดียว แต่แน่นอนว่าคนเราก็มักจะตัดสินสิ่งรอบตัวจากรูปลักษณ์ภายนอกอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นสิ่งแรกที่เราเห็นอยู่แล้วถูกไหมล่ะครับ แล้วก็วันนี้ผมจะมาพูดถึงเหตุการณ์ที่ผมเคยตัดสินสิ่งของจากภายนอก หรือว่าพูดตรงๆก็คือว่าตัดสินหนังสือจากหน้าปก แล้วก็ปรากฏว่าเป็นหนังสือที่น่าสนใจเลยทีเดียวทั้งหมด 3 เล่มด้วยกันนะครับ เล่มแรกที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ที่ผมตัดสินใจซื้อจากหน้าปกของมันนะครับ ก็คือโอคามิโตโคชินเดียวฮะโทษทีที่ผมไม่มีตัวหนังสือมาในวันนี้ เพราะว่าผมส่งกลับไทยไปเรียบร้อยแล้ว ผมอ่านจบหมดแล้วนะครับทั้งซีรีส์ก็เป็นเรื่องที่ผมเห็นในร้านหนังสือเป็น light novel ที่ผมเห็นในร้านหนังสือ แล้วก็ดูน่าสนใจดูจากปกนะครับ ก็มีแค่นี่แหละ ก็มีแค่นี่แหละครับแค่นี้เลยปกมีแค่นี้เลย แล้วก็ตัดสินใจซื้อมาเพราะว่าน่าสนใจนะครับ เพราะว่าลองเปิดดูไม่กี่หน้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ดูว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการค้าในฉากที่เป็นยุคกลาง ซึ่งก็ลองอ่านดูแล้วก็ติดมากจนอ่านจนจบทั้งหมด 10 กว่าเล่ม 18 19 เล่มได้มั้งครับผมจำไม่ได้แล้วมีกี่เล่ม แล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีแปลเป็นไทยน่าเสียดายมาก แต่ว่ามีฉบับมังงะแปลเป็นไทยลองหาอ่านดูได้นะครับ เล่มที่ 2 ที่ผมตัดสินใจซื้อจากหน้าปกก็คือเล่มนี้ครับ เห็นหน้าปกไหมครับ น่าสนใจไหมครับ แค่หน้าปกอย่างเดียวก็น่าสนใจแล้ว Rivers of London เป็นหนังสือ ที่เป็นฉากในกรุงลอนดอนนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ตำรวจที่มีเวทมนต์ที่ใช้เวทมนต์ในการจับคนร้ายที่ก็คือใช้เวทมนต์ในการทำอาชญากรรมเหมือนกันนะครับ เป็นหนังสือที่มีคำวิจารณ์ว่าเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์สำหรับผู้ใหญ่นะครับ หรือว่าก็คือเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ที่โตขึ้นมาแล้ว แต่ว่ายังอยู่ในโลกของมักเกิลหรือโลกของคนธรรมดาด้วยไม่ใช่โลกของพ่อมดแม่มดอย่างเดียว น่าสนใจนะครับ แต่ว่าน่าเสียดายอันนี้ไม่มีแปลเป็นไทยเหมือนกันเนาะ แต่เป็นภาษาอังกฤษครับ ใครสนใจก็น่าจะลองหาอ่านได้ ที่ร้านหนังสืออย่างคิโนคุนิยะหรือร้านหนังสือที่ขายหนังสือภาษาอังกฤษในไทยก็น่าจะมีขายเหมือนกันนะครับ ลองหาดูได้นะฮะ และเล่มที่ 3 ที่ผมจะแนะนำในวันนี้ที่ผมตัดสินใจซื้อจากปกนะครับก็คือเล่มนี้นะฮะเห็นปกแล้วน่าสนใจไหมครับ เป็นรูปที่น่าจะเดาออกว่าเป็นอดอล์ฟฮิตเลอร์นะครับหนังสือเป็นภาษาเยอรมัน Er ist wieder da เป็นหนังสือที่แปลเป็นภาษาไทยแล้วด้วยนะครับ ภาษาไทยชื่อภาษาไทยว่ากลับมาแล้วครับ เป็นเรื่องของอดอล์ฟฮิตเลอร์ที่กลับมาในโลกปัจจุบันนะฮะในปี 2011 แล้วก็ปรากฏว่าเยอรมนีแพ้สงคราม แต่ตอนนี้ไม่มีสงครามแล้ว เขาจะทำยังไงก็ต้องลองไปดูกันนะครับ ความจริงเล่มนี้เนี่ยผมยังไม่ได้อ่านเลยนะ เพราะว่าแน่นอนว่าความสามารถภาษาเยอรมันผมยังไม่พอที่จะสามารถอ่านได้นะฮะ ก็ แต่ว่าเล่มนี้เป็นเล่มเดียวที่ในบรรดา3เล่มที่ผมแนะนำมานี้แปลเป็นไทยแล้วใครสนใจลองไปหาอ่านได้นะครับ กลับมาแล้วครับ โดย Timur Vermes นะครับ โอเคครับ vlog PP125 วันนี้ก็ขอจบลงสั้นๆ แค่นี้แล้วกัน แนะนำหนังสือที่ผมตัดสินใจซื้อจากปก The Books That I Judged by Their Covers นะครับ ก็ลองดูแล้วกันใครมีหนังสือที่ตัดสินใจซื้อเพราะเห็นปกน่าสนใจก็ลองมาแนะนำกันได้ข้างล่างนะครับ หรือว่าถามอีก 3 คนเลยแล้วกันถามเกมถามจอบถามมะนาวด้วยว่า เคยซื้อหนังสือ จากปกล้วนๆเลยไหมไม่ได้ดูคำรีวิวไม่ได้ดูคำแนะนำจากใครนะครับ ก็ถ้ามีก็ มาแนะนำกันหน่อยละกันว่ามีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะฮะ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่กับ Vlog PP125 วันเสาร์กับเกม วันอาทิตย์กับจ็อบ และวันอังคารหรือวันพุธหน้ากับมะนาวครับ แล้วเจอกันครับ